ครูลดาวันนี้มีความรู้มาแชร์เพิ่มนะคะ ทำห้าเงินวิ่งเข้าหาคุณนะคะ ข้อแรกคือ เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ การเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองก็เช่น การศึกษาหาความรู้ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามอย่างเช่นเรื่องการงานของเราแล้วก็เรื่องพวกระบบออนไลน์ต่างๆนะคะ ต้องศึกษาหาความรู้นะคะ ให้กับตนเองเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง เราไม่รู้อะไรเราก็ไปเรียนเพิ่มนะคะ ไปศึกษาหาความรู้ลงคอร์สต่างๆ ไปเรียนเพิ่มนะคะ ข้อสองคือคนวิ่งเข้าหาคนที่มีพลังดีนะคะ คนวิ่งเข้าหาคนที่มีพลังดี หมายถึงว่าเขาจะชอบคนที่มีอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เวลาที่เราออกจากบ้านเนี่ย เราเจอหน้าคนบึ้งตึงทำหน้าแบบเศร้าทำหน้าแบบอมทุกข์อย่างนี้เราก็รู้สึกหดหู่ไปด้วยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราออกมาจากบ้านเนี่ยเราเห็นคนที่หน้าตาสดใสมีพลังดีนะคะ พลังงานกระฉับกระเฉงนะคะ ก็คือว่าจะทำให้เราเนี่ย อืมเป็นกับเขาไปด้วยนะคะ ข้อสามคือเงินวิ่งเข้าหาคนที่มีพลังทวีนะคะ ก็หมายความว่า เราจะกระจายคุณค่าของเราเนี่ยให้กับผู้คนมากมายนะคะ โดยใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อสี่คือยุคนี้เนี่ยไม่มีอะไรดีเท่ากับเราเอาหน้าของเรานะคะ แล้วก็ชื่อของเราเนี่ยออกหน้ากล้องให้ได้นะคะ ให้ผู้คนรู้จักนะ โดยใช้ระบบออนไลน์นะคะ เอาหน้าออกกล้องบน Facebook นะคะ หรือแอปต่างๆที่ ที่ดังอยู่นะคะ ข้อห้าคือให้เราเนี่ยออกจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆที่แบบ เอ่อ ที่มีพลังงานลบเยอะนะคะ ให้ออกไปเลยนะคะ แล้วก็ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีพลังงานบวกเยอะๆ แล้วก็สงบนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อนี้นะคะ ถ้าคุณทำได้รับรองเงินวิ่งเข้าหาคุณง่ายๆเลยนะคะ ร่ำรวยแน่นอนค่ะ